สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ กับเคนโด้สายช่างครับ ตอนนี้วันนี้เราจะมาทำนี่ครับ โครงกระดูกเอ็นทับหลังครับ ใช้เป็นเหล็กเส้นสามหุนครับ นี่ผมทำเองครับ ผมดูจาก YouTube เขามีขายสำเร็จครับ จะเป็น เหล็กเส้นเล็กๆครับ ประมาณหุนหนึ่ง อันนี้ผมจะไปทำที่บ้านผมเองครับ ใช้สามหุนครับ เพื่อความแข็งแรงครับ ผมจะทำแบบก้างปลาครับ และมีอีกแบบนึงที่เขาทำกันคือเป็น ขดลวดเป็นข้อโซ่ครับ แต่วันนี้เลยมาสาธิตการทำ กระดูกเอ็นทับหลังแบบก้างปลาครับ รับชมกันเลยครับ อันนี้ผมได้ระยะที่ผมทำนะครับ ความยาวที่ผมใช้คือสี่เมตรห้าสิบครับ เดี๋ยวผมจะซอยตัวก้างปลาครับ ตัวก้างปลาผมจะเอาที่เก้าเซนติเมตรครับ แล้วผมจะเทปูนอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนติเมตรครับ หรือสิบสองเซนติเมตร เพื่อให้ ตัวก้างปลาเราอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ของปูนครับ ครับ อ่า ผมจะ ตัดตัว ก้างปลาก่อนครับ นี่ครับ เอาที่เก้าเซนครับ เก้าเซนติเมตร ครับเก้าเซนติเมตรครับ ครับอันต่อไปครับ ผมคำนวณนะครับจะใช้อยู่ที่ประมาณยี่สิบสองอันครับ ประมาณนี้ครับเก้าเซน เดี๋ยวผมจะทำเป็นจิ๊กเลยครับ จะได้ ไม่ต้องวัดทุกอันครับ ทำง่ายๆครับ มันไม่ต้องให้เป๊ะครับ สังเกตครับ ให้เราอยู่ตรงนี้ อ่า นี่ดีกว่า อ่า นี่มันโต๊ะของผมครับ โอเค นี่ละกันครับ ให้มันให้มันชนมันใช้ได้ครับ ให้มันเหลือนิดๆนะครับ ให้มันเหลือนิดๆครับ เราจะได้ไม่ต้องวัดทุกอันครับ อันแรกผมจะให้ห่างประมาณสักสิบเซนครับ นี่ครับสิบเซนครับ ให้อยู่ตรงกลางครับ ประมาณกึ่งกลางครับ อ่าลืมกาว ประมาณกึ่งกลางครับ โอเคครับแต้มไปก่อนครับเดี๋ยวมาไล่เชื่อมทีหลังครับ ยี่สิบเซนครับ ยี่สิบเซนอีกอันหนึ่งเราจะจะสลับกันครับ ให้เล็งอยู่ประมาณกึ่งกลางและให้ตรงครับอ่าประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ยี่สิบเซนครับ อันนี้ไว้ข้างบนครับ เล็งเอาเลยครับ ประมาณกึ่งกลางครับ ถ้าเพื่อนจะซื้อสำเร็จรูปเขาก็มีขายครับ แต่สำเร็จรูปจะเส้นเล็กครับ ประมาณหุนหนึ่งครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปเป็นการ เทเทเอ็นทับหลังครับที่บ้านผมครับ ติดตามมาด้วยนะครับสร้างบ้านงบน้อยครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ โอเคครับ เพื่อนๆครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับแล้ววันหลังผมจะทำคลิปกับงานช่างต่างๆที่ทำง่ายๆให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไปครับครับสวัสดีครับ